สวัสดีครับผมสัญชัยนะครับจากร้านจรรยาค้าไม้อยุธยา ก็คลิปนี้นะครับมาดูบ้านสามเมตรครึ่งคูณแปดเมตรนะครับซึ่งเป็นสามเมตรครึ่งคูณแปดเมตรที่ มันไม่ได้มีแค่ขนาดสามเมตรครึ่งคูณแปดเมตรอย่างเดียวนะมันจะมีชั้นของความสูงของผนังสัดส่วนความสูงของหลังคานะครับ ความพิเศษของบ้านหลังนี้ก็ เหมือนอย่างที่เคยดูๆนะครับเป็นบ้านทรงนอร์ดิกโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะครับความหนามิลแปดทั้งโครงสร้างนะครับวัสดุหลังคา Single Roof อลูมิเนียมของผมนี่เกรดพิเศษเลยนะครับเป็นงานสั่งตัดที่นี่นะครับภายในผนังเนี่ยจะมีฉนวนเก็บเสียงกันความร้อนด้วยนะครับแล้วก็เกรดอลูมิเนียมของผมเนี่ยเป็นเกรดสั่งตัดเพราะฉะนั้นในเรื่องของชุดรางเลื่อนหรือว่าชุดกลอนล็อกผมรับประกันด้วยนะฮะโครงสร้างบ้านผมมีรับประกันนะครับหนึ่งปีผนังเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ทั้งนอกและในซึ่งเป็นวัสดุที่ มันออกแบบมาสำหรับ รับแรงยึดเกาะนะครับ กันน้ำนะฮะ ภายในผนังก็มีฉนวนเก็บเสียงกันความร้อนด้วยเนี่ยฮะลองดูอันนี้เป็นงานสั่งทำนี่หลังนี้เดี๋ยวใกล้ยกแล้วอันนี้เดี๋ยวจะเอาไปส่งที่ชัยนาท อันนี้ลูกค้าสั่งทำเป็นสีเทาเนี่ยขนาดแปดเมตรเดี๋ยวหลังนี้ไปยกสูงด้วยอ่านี่บันได บันไดก็เป็นลักษณะบันไดโครงสร้างเหล็กนะมีพักเล็กๆด้วย สวยอันนี้ ตัวนี้ก็ตกแต่งเป็น ไม้ สีชาแนลนะตัวนี้ ซีเฟรมของ เอส ซี จี มีประตูปิดเปิดก็เดี๋ยวพอไปยกสูงก็ด้านนี้มันก็จะเป็นด้าน ชานรับบันไดนะครับขนาดสักหนึ่งเมตรประมาณนี้เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวติด ปลั๊กไฟด้วยให้ลูกค้านะฮะเดี๋ยวใส่บล็อกบล็อกกันน้ำเดี๋ยวมาดูข้างบนนะครับอันนี้ตกแต่งเป็นพวกนี้ไม้เทียมนะลูกค้าหลายๆคนเนี่ยเวลามาเห็นหน้างานแล้วยังเข้าใจว่าเป็นไม้จริงอยู่เลยแต่ว่า <coughs> จริงๆแล้วพวกนี้เป็นไม้เทียม ประตูอลูมิเนียมรางเลื่อนพวกนี้มีมุ้งลวดด้วยเนี่ยพวกนี้งานนี้ผมรับประกันด้วย ในนี้อ๋อลืมบอกมันจะมีหนึ่งโถงนะครับ หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะแล้วก็มี ชั้นลอยใต้หลังคาด้วยจุดนี้เดี๋ยวเราจะทำตู้คอน sumer นะเป็นตู้กันดูดกันช็อตใส่แอร์มีไว้ให้แล้ว อันนี้ก็เป็นงานห้องน้ำ ห้องน้ำเดี๋ยวเราก็จะติดตั้งสุขภัณฑ์นะอ่างล้างหน้าชักโครกต่างๆเข้าไปในนี้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบันไดขึ้นชั้นลอยเดี๋ยวแบบที่เคยดูๆกันมาแล้วนะ เนี่ยแล้วก็ ห้องนอนนี่หลังนี้ลูกค้าสั่งทำหน้าต่างด้านหลังอย่างเดียวเลย นี่ตากล้องมาดูนี่ คืองานอลูมิเนียมสั่งตัดมันมีข้อดีนี่ ตัวนี้มันเป็นยางนะ มันไม่ใช่ผ้าสักหลาดเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นยางกันน้ำกันแมลงดักแมลงดักน้ำได้ดี ประตูเป็นบานเลื่อนสลับฝาผนัง ไฟเบอร์ซีเมนต์พวกนี้คุณจะแขวนแอร์แขวนเฟอร์นิเจอร์ built-in แขวนทีวีแขวนได้เลยพวกนี้ไม่ใช่งานยิปซัมนะต้องย้ำก่อน บ้านงานบ้านของผมเนี่ยผมจะใช้ยิปซัมก็อยู่เฉพาะฝ้าเพดานฝ้าเพดานพวกนี้จะเป็นยิปซัมพวกนี้ยิปซัมมันโดนน้ำไม่ได้แต่ใช้งานหลังคาพวกนี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปแขวนแหละยึดเกาะอะไรและหลังคาเราเป็น single roof ไม่รั่วไม่โดนน้ำแน่นอนเนี่ยประตูพวกนี้เป็นไม้เต็งไม้เนื้อแข็ง แบบเดียวกับที่ผมใช้งานใส่ บ้านไม้น็อคดาวน์เลย วงกบ ยู พี วี ซี ที่เราจะใช้กันยังมีอยู่จุดเดียวก็คือเนี่ยแหละห้องน้ำกระเบื้องปูให้ถึงฝ้านะครับ สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับบ้านแบบนี้ติดต่อผมมาได้นะครับตามเบอร์โทรนะฮะและไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับหรืออยากจะมาดูงานจริงก็ปักหมุดได้เลย นะตึก เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับราคาโทรสอบถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ